สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมนาย kasidej ก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับการถือกรรมสิทธิ์รวมในที่ดินกันนะครับว่าคืออะไรเกิดขึ้นได้จากกรณีไหนบ้าง แล้วมีปัญหาอะไรบ้างที่มักจะเกิดขึ้น ถ้าหากเรามีการถือกรรมสิทธิ์รวมในที่ดินร่วมกันกับคนอื่น ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นผมก็จะอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับการถือกรรมสิทธิ์รวมในที่ดินก่อนนะครับว่าคืออะไร การถือกรรมสิทธิ์รวมในที่ดินนะครับก็คือการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินร่วมกันนั่นแหละครับ ตามชื่อของมันเลย เช่นนะครับถ้าหากที่ดินแปลงนี้มีโฉนดอยู่หนึ่งใบแล้วมีเจ้าของกรรมสิทธิ์ถือครองร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เขาก็จะเรียกว่าการถือกรรมสิทธิ์รวมนั่นเองครับ ซึ่งการถือกรรมสิทธิ์รวมต้องมีการจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินด้วยนะครับ แล้วการถือกรรมสิทธิ์รวมเนี่ยกฎหมายเขาก็มีการระบุเกี่ยวกับสัดส่วนการถือครองอยู่นะครับ เช่นในกรณีที่การถือกรรมสิทธิ์รวมในที่ดินแปลงนั้นๆไม่มีการระบุสัดส่วนนะครับว่าเจ้าของร่วมแต่ละคนถือครองที่ดินคนละเท่าไหร่ส่วนไหนอะไรยังไง จะถือว่าเจ้าของร่วมทุกคนนะครับมีกรรมสิทธิ์รวมในที่ดินแปลงนี้ในแต่ละส่วนส่วนละเท่าๆกันครับ เช่นในกรณีที่ผมกับเพื่อนอีกสามคนเนี่ยถือครองที่ดินแปลงนี้ร่วมกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีการตกลงกันไว้ว่าใครถือครองส่วนไหนอะไรยังไง ก็จะถือว่าทุกคนมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้ในอัตราส่วนส่วนละเท่าๆกันครับ ซึ่งใครจะได้ส่วนไหนอะไรยังไงไป ก็อยู่ที่เราไปคุยกันนะครับว่าใครจะเอาส่วนไหนไปอะไรแบบนี้นั่นเองครับ แต่ถ้าในการถือกรรมสิทธิ์รวมในที่ดินแปลงนั้นๆนะครับ มีการระบุสัดส่วนเอาไว้นะครับว่าเจ้าของร่วมแต่ละคนถือครองส่วนไหนมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินแต่ละส่วนเท่าไหร่ก็จะเป็นไปตามที่ระบุในส่วนนั้นๆเลยนะครับ เช่นถ้าหากผมกับเพื่อนๆสามคนถือครองที่ดินแปลงนี้ร่วมกันใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็มีการทำสัญญา มีการจดทะเบียนบรรยายส่วนไว้ที่สำนักงานที่ดินก็จะเป็นไปตามนั้นเลยครับ เช่นตัวผมเองเนี่ยตกลงว่าถือครองส่วนนี้ เพื่อนผมตกลงว่าถือครองส่วนนี้ แล้วเพื่อนอีกคนนึงตกลงว่าถือครองส่วนนี้ก็จะเป็นไปตามที่ตกลงกันไว้เลยครับ ผมก็จะได้ส่วนสามเหลี่ยมตรงนี้ไป เพื่อนผมก็ได้ตรงนี้ไป เพื่อนอีกคนนึงก็ได้ตรงนี้ไป อะไรแบบนี้เลยนั่นเองครับอ่ะทีนี้เราก็ไปดูกันนะครับว่าแล้วไอ้การถือกรรมสิทธิ์รวมเนี่ยเกิดขึ้นได้จากกรณีไหนบ้าง กรณีแรกเลยนะครับก็คือกรณีที่เราร่วมกันซื้อที่ดินกับคนอื่นทั้งแปลงครับ เช่นในกรณีที่ผมเนี่ยไปสนใจที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้ก็สวยมากเลย แต่ว่ามันมีราคาสูง ผมก็เลยต้องไปหาผู้ร่วมทุนมาซื้อครับ อาจจะหาเพื่อนอีกสักสองคนมาช่วยกันหารกันซื้ออะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งพอผมซื้อมาแล้วมันก็จะต้องมีการโอนกรรมสิทธิ์ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งถ้าจะให้โอนเป็นชื่อผมคนเดียวเนี่ยเพื่อนก็คงจะรู้สึกไม่ไว้วางใจ ดังนั้นแล้วก็เลยต้องมีการถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันนั่นเองครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยต่างออกเงินในการซื้อใช่ไหมล่ะครับ การถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันเนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมายยืนยันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยย่อมมีสิทธิ์ในกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้อย่างแน่นอนนั่นเองครับ ซึ่งหากมีการระบุสัดส่วนการถือครองของแต่ละคนไว้ก็จะเป็นไปตามที่ระบุเลย แต่ถ้าหากไม่มีการระบุสัดส่วนการถือครองของแต่ละคนไว้ แต่ละคนก็จะมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้ในอัตราส่วนเท่าๆกันดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนั่นแหละครับ ในกรณีที่สองนะครับที่มักทำให้เกิดการถือกรรมสิทธิ์ร่วมก็คือ การที่เราอาจจะร่วมกันซื้อที่ดินสักแปลงนะครับบางส่วนหรือว่าตัวเราเองเนี่ยไปขอซื้อที่ดินบางส่วนคนเดียวจากเจ้าของที่ดินที่เขายังไม่ได้แบ่งแปลงที่ดินนะครับเช่นนะครับถ้าที่ดินแปลงนี้เนี่ยมีเฮียคนนึงเป็นเจ้าของแล้วเฮียเขาเนี่ยขายราคาแพงมากเลยผมไม่มีเงินซื้อผมก็เลยไปขอซื้อแค่ส่วนสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้พอคุยรายละเอียดอะไรต่างๆกับเฮียแล้วเฮียเขาก็โอเคที่จะขายให้ผมนะครับแต่ว่าเฮียเขายังไม่ได้แบ่งแปลงที่ดินถ้าจะให้ผมจ่ายเงินให้เฮียเขาเฉยๆเนี่ยผมก็จะไม่สบายใจใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันเลยว่าผมจะได้ที่ดินส่วนนี้ไปดังนั้นแล้วผมก็ต้องไปทำการจดทะเบียนถือกรรมสิทธิ์ร่วมในที่ดินส่วนนี้กับเฮียนะครับโดยมีการบรรยายส่วนว่าที่ดินส่วนที่ผมซื้อเนี่ยคือส่วนไหนอัตราส่วนเท่าไหร่นับเป็นกี่ส่วนจากที่ดินทั้งหมดเนื้อที่เท่าไหร่รูปร่างรูปแปลงเป็นยังไงมีการแนบสัญญาแล้วก็ทำสัญญาจะซื้อจะขายอะไรกันอย่างละเอียดเลยนะครับแล้วก็จดทะเบียนบรรยายส่วนที่สำนักงานที่ดินด้วยครับซึ่งไอ้การถือกรรมสิทธิ์ร่วมในลักษณะนี้เขาจะเรียกว่าการถือกรรมสิทธิ์ร่วมแบบมีค่าตอบแทนนั่นเองครับดังนั้นแล้วถ้าหากเราอยากจะซื้อที่ดินบางส่วนนะครับโดยที่เจ้าของยังไม่ได้แบ่งแปลงเนี่ยแล้วเราไม่อยากรู้สึกว่าเจ้าของเขาจะโกงเราหรือเปล่าเนี่ยเราก็ซื้อแบบถือกรรมสิทธิ์ร่วมแบบมีค่าตอบแทนแบบนี้ก็จะเป็นการปลอดภัยกับตัวเราเองครับในกรณีที่สามนะครับที่ทำให้เกิดการถือกรรมสิทธิ์ร่วมก็คือกรณีที่เราเนี่ยร่วมกันรับมรดกหรือว่าร่วมกันรับให้จากผู้อื่นนะครับซึ่งส่วนมากการรับมาเนี่ยก็จะรับมาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรแบบนี้แหละครับเช่นนะครับถ้าพ่อของผมท่านมีที่ดินอยู่แปลงนึงแล้ววันหนึ่งท่านเกิดเสียชีวิตไปแต่ว่าพ่อของผมท่านเป็นคนที่มีลูกเยอะนะครับมีลูกถึงสามคนเลยทีเดียวกล่าวเลยก็คือผมเนี่ยมีพี่น้องอีกสองคนแต่ว่าท่านไม่ได้มีการทำพินัยกรรมนะครับว่าจะยกที่ดินแปลงนี้ให้ลูกคนไหนดังนั้นแล้วลูกทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะรับมรดกในที่ดินแปลงนี้เท่าๆกันใช่ไหมล่ะครับทีนี้พวกผมเหล่าพี่น้องเนี่ยก็ตกลงกันไม่ลงตัวนะครับว่าใครจะได้ที่ดินแปลงนี้ไปก็เลยเข้าไปถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันในที่ดินแปลงนี้ทุกคนเลยนั่นเองครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับที่ทำให้เกิดการถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรืออาจจะเป็นในกรณีที่ไม่ใช่พ่อแม่ของเราหรอกครับอาจจะเป็นคนรู้จักหรือว่าลุงป้าน้าอาของเราเนี่ยเขามอบที่ดินให้เราแต่ว่าให้เราเนี่ยถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันกับคนอื่นอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกรณีที่ทำให้เกิดการถือกรรมสิทธิ์ร่วมอีกด้วยนั่นเองครับแล้วก็ในกรณีสุดท้ายนะครับก็คือกรณีที่เราเนี่ยได้ทรัพย์สินนั้นมาในระหว่างที่เราทำการสมรสนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อมาหรือว่าเป็นการได้มาโดยการรับให้หรือว่าโดยพินัยกรรมนะครับเมื่อหนังสือยกให้หรือหนังสือพินัยกรรมนั้นนะครับระบุว่าให้เป็นสินสมรสครับกล่าวเลยนะครับก็คือถ้าหากเราแต่งงานไปแล้วทรัพย์สินใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินเป็นบ้านอะไรที่เราหามาได้หรือว่าที่เราไปซื้อมาหลังจากที่เราจดทะเบียนสมรสไปแล้วมันจะถือว่าเป็นสินสมรสครับสินสมรสเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับการถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันระหว่างสามีกับภรรยานั่นแหละครับเช่นนะครับถ้าผมไปเจอที่ดินแปลงหนึ่งแล้วมันสวยมากแต่ว่าผมเป็นคนที่จดทะเบียนสมรสแต่งงานแล้วนะครับทีนี้ผมก็เลยมีตังค์อยู่ก็เลยแอบภรรยาไปซื้อซึ่งวันหนึ่งภรรยามารู้ตามหลังว่าผมซื้อที่ดินแปลงนี้ไปแล้วภรรยาสามารถไปร้องขอที่สำนักงานที่ดินให้จดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมให้ภรรยามีชื่อใน โฉนดที่ดินแปลงนี้เพิ่มเข้ามาได้อีกด้วยนะครับแต่ว่าถ้าหากเป็นในกรณีที่รับมรดกหรือว่ามีคนอื่นให้จะต้องมีการระบุนะครับว่าที่ดินแปลงนี้เป็นสินสมรสถึงจะเรียกว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันระหว่างสามีภรรยาครับเพราะว่าถ้าหากไม่มีการระบุว่าเป็นสินสมรสเนี่ยจะถือว่าเป็นสินส่วนตัวของผู้ที่ได้รับให้มานะครับเช่นหากพ่อของผมเนี่ยเขาทำพินัยกรรมยกที่ดินแปลงนี้ให้ผมแต่ว่าผมแต่งงานแล้วที่ดินแปลงนี้เป็นสินส่วนตัวของผมนะครับไม่ใช่สินสมรสร่วมกันกับภรรยานอกจากว่าพ่อของผมท่านจะระบุในพินัยกรรมว่าเป็นสินสมรสนั่นเองครับอ่าทีนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสี่กรณีหลักๆที่ทำให้เกิดการถือกรรมสิทธิ์ร่วมในที่ดินขึ้นมาครับทุกคนก็คงจะพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าการถือกรรมสิทธิ์ร่วมในที่ดินคืออะไรหลักๆแล้วก็คือการที่เราเนี่ยเป็นเจ้าของร่วมกันในที่ดินแปลงหนึ่งๆในโฉนดใบหนึ่งๆกับคนอื่นนั่นแหละครับทีนี้เราก็ไปดูกันนะครับว่าการถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันในที่ดินเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรที่มักจะเกิดขึ้นนะครับผมบอกได้นะครับว่าปัญหาแรกที่เกิดขึ้นได้บ่อยที่สุดเลยก็คือเรื่องของแนวเขตที่ไม่ชัดเจนแน่นอนครับเพราะว่าการถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันในที่ดินเนี่ยโดยส่วนใหญ่เรามักจะไม่ได้ระบุใช่ไหมล่ะครับว่าใครถือครองในส่วนไหนในอัตราส่วนเท่าไหร่อะไรยังไงทีนี้พอเราจะที่ดินแปลงนี้ไปใช้ประโยชน์นะครับก็มักจะมีการทะเลาะกันนะครับว่าใครจะได้ส่วนไหนไปหรือว่ามีการลุกล้ำเนื้อที่ดินกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นั่นเองครับดังนั้นแล้ววิธีที่จะแก้ปัญหานี้นะครับก็คือเราต้องมีการตกลงระบุสัดส่วนกันให้ชัดเจนครับมีการจดทะเบียนบรรยายส่วนที่สำนักงานที่ดินว่าใครถือครองที่ดินส่วนไหนในอัตราส่วนเท่าไหร่แบบนี้ก็จะช่วยลดปัญหาในเรื่องนี้ได้นะครับปัญหาในเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของการเก็บรักษาโฉนดที่ดินครับว่าใครจะเป็นคนเก็บรักษาโฉนดเพราะว่าการถือกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยมันมีโฉนดที่ดินแค่ใบเดียวใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าเจ้าของร่วมเนี่ยมีหลายคนต่างคนต่างก็อยากถือโฉนดที่ดินไว้กับตัวเองดังนั้นแล้วก็ต้องทำการตกลงกันให้ได้นะครับว่าใครจะเป็นคนเก็บรักษาโฉนดที่ดินไม่งั้นเนี่ยทะเลาะกันแน่ๆครับปัญหาที่สามที่มักเกิดขึ้นนะครับก็คือเรื่องของการแบ่งแยกแปลงที่ดินครับพอถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเราก็มักจะมีการแบ่งแยกแปลงที่ดินกันใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าหากเราถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มักจะมีความยุ่งยากตามมาอยู่แล้วนั่นเองครับทีนี้พอถึงวันจะแบ่งแยกเนี่ยถ้าหากเราไม่ได้มีการตกลงกันให้ดีเนี่ยก็จะต้องทะเลาะกันแน่แหละครับว่าใครจะได้ส่วนไหนไปใครจะได้เนื้อที่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่อะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับรวมถึงในกรณีที่มันมีการตกลงกันไว้แล้วแต่ยังทะเลาะกันก็มีครับเพราะว่าพอถึงวันแบ่งแยกจริงๆเนี่ยที่ดินที่เราได้รับมาอาจจะไม่ตรงกับเนื้อที่ที่เราตกลงกันไว้ก็ได้ครับเพราะว่าพอเรารังวัดเนื้อที่ดินของเรามีโอกาสจะลดลงครับอาจจะลดลงจากการที่ที่ดินแปลงข้างเคียงเขากินเนื้อที่ของเราเป็นระยะเวลานานแล้วแต่เราไม่รู้หรือว่าอาจจะลดลงเพราะสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยเขาได้ตัดผ่านที่ดินของเราหรือว่ากินเนื้อที่ที่ดินของเราไปแต่ไอตอนที่เราจดที่ดินของเรามันยังไม่โดนกินอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับแต่พอมาแบ่งแยกโฉนดกันจริงๆแล้วมันโดนกินไปแล้วก็จะทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายตามมาครับว่าที่ดินส่วนของฉันเนี่ยมันเนื้อที่ลดลงที่ดินส่วนของคุณมันเนื้อที่ลดลงอะไรแบบนี้ดังนั้นแล้วก็จะต้องค่อยๆคุยกันนะครับถ้าหากเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นปัญหาที่สี่ที่มักจะเกิดขึ้นนะครับก็คือเรื่องของการขายที่ดินครับปัญหานี้มักจะเกิดขึ้นกับกรณีที่เราเนี่ยอาจจะมีทรัพย์สินบนกรรมสิทธิ์ร่วมนั้นนะครับอาจจะเป็นบ้านหนึ่งหลังนะครับที่ปลูกแบบเต็มโฉนดที่ดินเลยแล้วบ้านหลังนั้นกับที่ดินแปลงนั้นเนี่ยมีคนถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันอยู่ สามสี่ คนอะไรแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าจะให้ขายเฉพาะส่วนเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับอย่างเช่นถ้า เจ้าของคนหนึ่งเนี่ยต้องการจะขายเฉพาะส่วนของตัวเอง แต่ว่าบ้านมันกินเนื้อที่เต็มเนื้อที่เลย ถ้าจะให้ตัดเฉพาะส่วนนั้นไปขายมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ ถ้าจะขายเนี่ยก็ต้องสมัครใจร่วมกันขายทุกคน ซึ่งหากคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่อยากจะขายเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์ไปบังคับเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นแล้วเราต้องคุยกันให้ดีนะครับว่าจะขายที่ดินแปลงนี้แล้วก็จะต้องทำให้ทุกคนที่ถือกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยเห็นด้วย แล้วก็มีความคิดในทิศทางเดียวกันอีกด้วยนะครับ จึงจะไม่ทะเลาะกันอะไรแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ปัญหาสุดท้ายนะครับ ปัญหาที่ห้าก็คือปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดินครับ เช่นเราอาจจะอยากเอาที่ดินแปลงนี้ไปทำอะไร แต่ว่าอีกคนนึงอยากจะเอาไปทำอีกอย่างนึงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วมันมีเนื้อที่ติดกันเนี่ยก็มักจะมีปัญหาอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะครับ รวมถึงในกรณีที่เจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมคนใดคนหนึ่งอาจจะไปติดหนี้คนอื่นไว้เยอะๆ แล้วเขาไปฟ้องร้องให้กรมบังคับคดีเนี่ยมายึดทรัพย์ แต่ว่าเจ้าของร่วมคนนี้กับเจ้าของร่วมคนอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีการตกลงแบ่งสัดส่วนที่ดินกันไว้ พอบังคับคดีเขาจะมายึดทรัพย์เนี่ยก็จะเกิดปัญหาตามมาอีกครับว่าจะยึดส่วนไหนอะไรยังไง ดังนั้นแล้วผมก็สรุปได้เลยนะครับว่าการถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันในที่ดิน ถ้าหากเราไม่อยากจะมีปัญหาเหล่านี้ตามมา เราจะต้องมีการคุยรายละเอียดตกลงกันตั้งแต่แรกครับว่าใครถือครองที่ดินส่วนไหน อะไรยังไงส่วนละเท่าไหร่รูปแปลงเป็นยังไงแบบไหน แล้วก็มีการทำสัญญากันไว้นะครับ มีการไปจดทะเบียนบรรยายส่วนที่สำนักงานที่ดิน แล้วพอมีโอกาสแบ่งแยกที่ดินได้เนี่ยเราก็รีบยื่นเรื่องขอรังวัดแบ่งแยกที่ดินให้มันออกมาเป็นของใครของมันเถอะครับ เพื่อป้องกันปัญหาเหล่านี้ไม่ให้ตามมานั่นเองครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ถ้ามีคอนเทนต์หรือว่าสาระดีๆ ผมก็จะนำมาแชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับทุกคนอีกนะครับ ขอบคุณครับ